นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ แม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ เสาร์อาทิตย์มาก็อยู่แต่กับครอบครัวไปไหนก็พ่อใหญ่ก็พาไป วันนี้ตื่นเช้ามาแก อ่า เหมือนรู้สึกว่าแกเหงา แกเหงา แกพาลูกชาย ลูกชายของแม่สมศรีขูด อ่า ดึง ดึงวอลเปเปอร์ออกนะคะ ดึงวอลเปเปอร์ออกหน่อยนึง ทาสีผนังเรานี่เห็นแล้วก็แบบ อ่า ไมเกรนขึ้นเลยเนาะ เพราะว่า เห็นว่าแกต้องทำเลอะ แกต้องทำบ้านเลอะ แกต้อง อ่า มี แกหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆนี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีกับพ่อใหญ่ แกอายุขนาดนี้แล้ว แกอยู่เฉยๆไม่เป็น แกจะต้องทำนั่นทำนี่ หานู่นหานี่ทำ อ่า แกบอกว่า ถ้าแกไม่ได้ทำอะไร สมองแกไม่ได้คิด สมองแกไม่ได้ลื่น ไม่ได้ลื่นไหล แกกลัวว่าแกเป็นอัลไซเมอร์ <laughs> แกกลัวว่า แกกลัวว่าแกเป็นอัลไซเมอร์ เพื่อนๆค่ะ <laughs> เพื่อนๆคิดดูว่าแกพูดแบบนี้ เราก็หมด เราก็ไม่กล้าเถียงแกนะ อะ แกอยากทำก็ทำไป อ่า แกไม่ได้ไปทำบ้านคนอื่น แกทำอะไร แกก็ทำอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวก็หลังคารั่ว แกก็ซ่อมเอง เพราะว่า อ่า แม่สมศรีก็พยายามบอกแกว่า ถ้าแกทำไม่ได้ ให้แกไป จ้างคนอื่นเขามาทำ เพราะว่าแกต้องเอาบันไดรั้ว อ่า วางกับ ราบกับ ราบกับกำแพงบ้าน ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน แกอายุเท่านี้ ถ้าตกลงมาเป็นอะไรไป แม่สมศรีก็กลัวเนาะ เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็บอกแกว่า อย่าทำเลย ไปจ้างคนอื่นมาดีกว่า เรารักษาชีวิตรักษาตัวเราไว้ดีกว่า ไม่อยากจะให้แก สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันมา แม่สมศรีก็กลัว แต่แกก็ไม่ฟัง แก แกก็แอบทำค่ะ แกแอบทำนะคะ ฝรั่งบ้านไหนเป็นเหมือนแม่บ้านแม่สมศรีบ้าง แม่สมศรีไปทำงาน แกก็แอบทำนะคะ แกแอบทำตอนที่แม่สมศรีไม่เห็น พอแม่สมศรีกลับมาบ้านแล้ว แกก็รีบลงมาเลยนะคะ แต่ว่าบันไดก็ยัง ก็ยัง อ่า ก็ยังพิงอยู่ฝาผนังบ้าน แม่สมศรีก็บอกว่าขึ้นไปอีกแล้วใช่ไหม ขึ้นไปบน อ่า ขึ้นไปบนหลังคาอีกแล้วใช่ไหม ไปหารอยรั่วไป อ่า แกก็ไปต่อ ไปหารอยรั่ว หารอยต่อว่า จุดเริ่มต้นของรอยรั่วอยู่ตรงไหน แกก็จะไปหา แกไปซื้อโฟมนะคะ ตอนนี้แกก็พาแม่สมศรี ระหว่างที่เราไปกินข้าว แกเข้าไปซื้อโฟมในร้านช็อป คือแกยังทำไม่เสร็จเนาะ แกจะเอาไปต่อค่ะ เอาไปเชื่อมต่อ เอาไปเชื่อมรอยรั่วว่าเวลาฝนตกมา อ่า น้ำก็จะเข้าไปในบ้าน แกก็ไม่อยากจะเสียเงินจ้างคนอื่นเล็กๆน้อยๆ แกก็ทำไปเนาะเพื่อนๆค่ะ แต่บางที เราก็พูดมากไม่ได้ ยิ่งเราพูดมาก เพราะว่าแม่สมศรีไม่อยากให้แกทำ คือ แกอายุ อ่า ขนาดนี้แล้วแก ร่างกายแกไม่ค่อยแข็งแรง แต่แกก็จะฝืนทำ ถึงแกรู้ว่าแกไม่แข็งแรง แกก็ไม่เคยอยู่นิ่งๆเลยนะคะ แกก็จะทำนั่นทำนี่ เดี๋ยวก็หา เดี๋ยว เดี๋ยวก็เชื่อมนั้น เดี๋ยวก็เชื่อมนี้ แม่สมศรีก็หมดคำจะพูดแล้วเป็นฝรั่งที่แบบว่าบอกยาก บอกไม่ฟัง บางทีแม่สมศรีก็งงว่าแกเอาแต่ใจตัวเอง แก แกทำ แล้วแกก็จะมาบ่นว่าแกเหนื่อย แต่แกไม่รู้พละกำลังของแกว่า แกทำได้เท่าไหน เราก็เป็นภรรยา เราก็ให้กำลังใจแก อ่า นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ คู่ชีวิตเราเนาะ เราอยู่ด้วยกันแล้ว เราก็ประคับประคอง อ่า ผัวหาบเมียคอน อย่างที่คำโบราณเขาว่ากันไป ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ อ่า ที่อังกฤษที่อังกฤษ มีแดด เหมือนจะเป็นสัญญาณที่ส่งท้าย ส่งท้ายซัมเมอร์ค่ะ พี่น้องขามีแดด มาวันนี้รู้สึกว่าร้อนมาก ร้อนมีแดด เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี และจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็จะเป็นฤดูหนาว ตามมา ตามมาใกล้ๆ ตอนนี้เวลาก็จะเริ่มเปลี่ยน ก็จะปรับเวลาเข้ามาสู่ อ่า เวลาเดิม อ่า เวลากลางวันก็จะไม่มากเหมือนตอนซัมเมอร์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะรู้สึกว่ามืดลง มืดลง มืดเร็วเข้าทุกวันนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดน ชีวิตในทางยุโรปก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็หน้าหนาว เดี๋ยวก็ซัมเมอร์ ซัมเมอร์เราก็ต้องตักตวงความสุขของเราให้เต็มที่ ให้เท่ากับที่เรารอคอยมาทั้งปีค่ะ อ่า แม่สมศรีก็ไม่เข้าไปในช็อป แกเข้าไปซื้อโฟมกับลูกสาวมากับ อ่า สาวน้อยนะคะ เพราะว่า อ่า ลูกชายแม่สมศรีเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว เขาขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ อ่า เขาเอาจักรยานออกไปด้วยนะคะ วันนี้แม่สมศรีก็มากับสาวน้อยแล้วก็พ่อใหญ่ฝรั่งกันสามคนไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทย สาวน้อยน้องซาร่าสั่งผัดไทยมานะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เขาไม่เอาพริกมาด้วย น้อง น้องซาร่าก็เลยบอกแม่ว่าหนูอยากได้พริก หนูขอพริกเพิ่ม อ่า แม่สมศรีก็ขอพริกป่นเข้ามาเพิ่มค่ะ เขาก็ถามว่าสาวน้อยกิน <laughs> กินเผ็ดได้เหรอ เขาบอกว่าอย่าใส่เยอะนะ มันเผ็ดนะ แม่ก็ย้ำบอกลูกว่าอย่าใส่เผ็ด อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าพ่อครัวบอกว่าเผ็ด น้องซาร่าใส่ทีละนิด ทีละนิดนางบอกว่าเผ็ดไม่ถึงใจ ผลสุดท้ายนางใส่หมดเลยนะคะ นางใส่พริกผงที่เขาให้มาใส่หมดเลย พอเขา พอคนมา คนเสิร์ฟนะคะ มาเก็บจานตอนที่เรากินเสร็จเนาะ เขาถามว่าพริกผงไปไหนหมด อย่าบอกนะว่าหนูกินหมด น้องซาร่าบอกว่าใช่ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นฝรั่ง ลูกครึ่งลูกลูกฝรั่งตัวเล็กๆขนาดนี้กินเผ็ดได้เก่งจังเลย แม่ก็แอบหัวเราะแม่ แม่ก็บอกว่าอ่าน้องซาร่าชอบเผ็ด อยู่บ้านนางทานเผ็ด ถ้าอะไรไม่ค่อยเผ็ด หรือว่าเวลาแม่ทำกับข้าวนางก็จะขอพริกเพิ่ม แม่จะเตรียมอ่าพริกป่นไว้ให้นางเสมอค่ะ ตอนนี้ไปซื้อของมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วิ่งขึ้นมามากับคุณพ่อเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรีในวันนี้ เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะขออนุญาตขับรถกลับบ้าน คือแม่สมศรีนั่งรอพ่อใหญ่แกไปซื้อของในช็อปตอน นี้เข้ามา
She's been horrible with me.
เรียบร้อย นี่แหละค่ะไปซื้อของมาแล้วพ่อใหญ่กับลูก ซื้อของมาขึ้นรถมาแล้วก็จะเตรียมตัวกลับบ้าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แม่สมศรีก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ชีวิตแม่สมศรีทำอะไรบ้างจันทร์ถึงศุกร์ทำงานเสาร์อาทิตย์ก็ take care ครอบครัว take care ดูแลลูกดูแลพ่อใหญ่ไปค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนเราก็มีแต่ครอบครัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆชม ตอนนี้ไปซื้อของมาเรียบร้อย You not want to say hello? Yeah, we nearly go home now.
สวัสดีครับ
You all you already have what you yeah แกมาซื้อโฟม แกจะเอาไปติดอ่า เอาไปเชื่อม What you bought? Foam.
Foam.
Yeah, for them.
And this for the gutter, you know, for the rain gutter.
Yeah.
Because it, it wants one on the end in it, near,
Near the
near that corner.
of the roof, on the roof.
You know, behind the uh, kitchen.
โอเคโอเค
That one.
ค่ะ
He's not got one on the end for some reason.
ค่ะ แม่สมศรีก็ไม่เข้าใจนะคะว่าแกซื้ออะไร นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็สตาร์ทรถ ตอนนี้ก็ขับรถกลับบ้าน นี่นะคะชีวิตของแม่สมศรีขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเนาะเพื่อนๆค่ะ ก็ตามสไตล์เราเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศที่อ่าเผื่อเพื่อนๆอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ เป็นแบบว่าขับรถกลับบ้านกันค่ะ มากันแบบว่าอากาศดีมากวันนี้ นานนานมาก Is that the end of the the end of the summer now? When is the end of summer?
It's autumn now.
Autumn.
Yeah.
แกบอกว่า finish แล้วนะคะ แกบอกว่าหมดแล้ว summer หมดแล้ว is เข้าสู่ฤดู autumn แล้วก็คือใบไม้เปลี่ยนสี แม่สมศรีก็ยังว่า เริ่มเห็นใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใบไม้เริ่มแบบว่าแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนสีเป็นแบบเป็นสีเหลืองเป็นสีแบบที่พร้อมที่จะร่วงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ คือแม่สมศรีก็ยังคิดว่ายังอยู่ในฤดู summer อยู่ค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเข้าสู่ฤดูออ autumn เร็วขนาดนี้ Is that quick? Is that autumn now? When September start to be autumn?
Yeah.
Never know. นี่นะคะ
So we started this last day or so.
อ่าจะบอกว่าเพิ่งเพิ่งเข้าสู่ฤดู autumn ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เราอยู่เราอยู่ อังกฤษมาไม่รู้กี่ปีเราก็เพิ่งรู้นะคะนี่ว่าอ่า September ก็เข้าสู่ฤดู autumn ก็คือตอนนี้สับสนไปหมดแล้วสมองเบลอไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะอาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าแม่สมศรีเปิดอ่าเปิดหน้าต่างลมก็จะเข้ามาเวลาเราขับรถนะคะเพื่อนๆค่ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แม่สมศรีก็จะขอจบจบคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เอาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Hello Autumn.